บอกต่อกับเปิ้ลไทยลิฟิกนะคะ วันนี้เปิ้ลอยู่ที่ค่ายมวยไทยSydneyนะคะ ไม่ไกลจากแพดดี้มาร์เก็ตไชน่าทาวน์ซิดนีย์นะคะ ถ้าเดินมาก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ห้านาทีครับ
ห้านาทีนะคะ แล้วที่หน้าข้างๆเปิ้ลนี่ก็ครูบุญนะคะ ขออนุญาตเรียกเหมือนลูกศิษย์นะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะครูบุญ เริ่มเรียนมวยไทยมีความรู้เรื่องเรื่องมวยไทยเนี่ยใครเป็นคนสอนตั้งแต่เริ่มแรกคะ
อ่า
ที่เมืองไทยป่ะคะ
ที่เมืองไทยครับ
ค่ะ
พระท่านสอนครับ
แล้วเป็นพระด้วยป่ะคะ
อ่าตอนนั้นผมเป็นเณรครับเป็นเณรตอนนั้นอายุแค่สิบสามสิบสี่
เป็นเณรก็ เรียนรู้ แล้วใช้ระยะเวลาเรียนกี่ปีคะที่นั่น
อ่าสามถึงหกหกเดือนครับ
อ๋อแล้วหลังหลังจากนั้นก็
ก็เพื่อที่ที่เรียนก็เพื่อ
เป็นอาชีพด้วยป่ะคะนิดๆหน่อยๆอ๋อ
มันไม่ใช่อาชีพครับเพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรง ต้องการพระท่านต้องการให้ร่างกายผมแข็งแรงเพื่อสู้กับอ่า โรคภัย ก็เลยท่านก็ตัดสินใจสอนให้ซึ่งท่านเป็นนักมวยเก่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยได้เรียนความรู้จากท่านก็เป็นสไตล์มวยคาดเชือกมวยโบราณนะครับ
ค่ะแล้วครูบุญมาอยู่ซิดนีย์เนี่ยค่ะพอมาอยู่ซิดนีย์มาอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยได้ได้เรียนได้ take course อะไรเพิ่มหรือเปล่าคะ
ได้ครับอ่าที่นี่มันต้องอ่าอย่างน้อยต้องมีใบสักใบหนึ่งคือเป็นเป็นอ่าเป็น qualification เพื่อที่จะสอนอย่างแต่มันไม่ได้เป็นลักษณะว่าต้องไปเรียนมวยไทยของที่นี่เป็นแค่เป็น
อ่า ถึงจะสอน ค่ะ ค่ะ
fitness instructor อ่าผมผมจบอ่า
ค่ะ
fitness instructor cert สามแล้วก็อ่าไปเข้าคอร์สเพื่อที่จะเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็น corner ของอ่า New South Wales Association ของพวก kickboxing ครับครับ
ค่ะแล้ว
นานเท่าไหร่คะ
ลูกศิษย์ของครูบุญเนี่ยเป็นเป็นชาวอะไรคะไทยต่างชาติหรือครึ่งครึ่งคะ
โดยที่ผ่านมาแล้วมันจะประมาณครึ่งๆครับอ่ามีทั้งพวก European แล้วก็พวก Australian แล้วก็คนเอเชียชาติอื่นด้วย
ค่ะ แล้วก็อ่าบางคนเนี่ยอยากจะ เรียนมวยไทยหรือศึกษาไว้ป้องกันตัวหรือสุขภาพอะไรเงี้ยบางคนแบบว่า ทำเองเริ่มเองต่อยเองชกเองเงี้ยคุณบุญให้คำแนะนำหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วควรจะอย่างไรเพื่อความถูกต้อง
ก็ต้องมาเรียนพื้นฐานแล้วก็อ่ารู้จักวิธีการใช้เทคนิคแม่ไม้มวยไทยเพราะถ้า
ค่ะอ่ะอย่างเช่นชกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต้องชกให้เป็นครับ
ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันจะมีการอักเสบข้อพลิกบ้างอะไรบ้าง เพราะส่วนมากคนจะต่อยไม่ถูกหลัก
ค่ะ
อาจจะเป็นต่อยไม่ตรงหรืออาจจะไม่ใช้ในส่วนที่ต้องการต่อย เพราะว่าจริงๆแล้วการต่อยต้องใช้
ค่ะ
อ่าต้องใช้นักโค้นะฮะสี่อันเนี้ยก็จะต่อยให้มันตรงๆ
ตรงนี้
ถ้าต่อยงอๆอย่างนี้มันก็จะหักมันจะซ้นนะครับเราต้องต่อยให้เป็นอ่าไม่ใช่ทุบลักษณะควรจะทุบมากกว่า แต่จริงๆถ้าต่อยตรงๆแล้วมันจะเข้าเป้า
อ๋อ มันต้องต้องใช้กำลังแขน
ต้องใช้กระดูกครับต้องส่งมาจากหัวไหล่ก็จะส่งเข้าไปข้างหน้า
อ๋ออย่างนี้
ครับแล้วต่อยอย่าเพิ่งไปงอแขนยึดอยู่ที่จังหวะครับอยู่ที่การจังหวะแล้วก็การยืนอ่าสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ การยืนนี่คือการเตะเวลาเหวี่ยงขาค่ะ
อ่าการยืนใช่ก็คือเป็นเป็น basic เลยถ้าหากว่ายืนไม่ถูกหลักเตะไปแล้วมันก็จะล้มเองแล้วก็มันจะไม่มีพลังในการเตะในการ
ศึกษาหรือเรียนมวยไทยกับ กับทุกที่แหละไม่ไม่จำเป็นจะต้องที่เนี่ยแบบคือที่คนที่สนใจอะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างอย่างอย่างแรกนะคะเปิ้ลคิดว่าต้องคือใจต้องต้องการคือใจใจรักแน่นอนค่ะ
ครับ เตรียมต้อง ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอะไรอีกคะเอ่ย
ก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อมอ่าเตรียมใจมาด้วยต้องคิดว่าอ่ามาเรียนเพื่ออะไรอ่าผลประโยชน์จะได้รับจากการเรียนก็คือศิลปะป้องกันตัวแล้วก็อันสุขภาพร่างกายต้องมาต้องมาเลยล่ะ
เตรียมใจ ใช่ สุขภาพ ค่ะ
เจ็บ
เนื่องจาก
ทีนี้
ป่วย
ว่าเกิดขึ้น
การการพักผ่อนก็สำคัญ
มีส่วนครับแต่
ถ้านอนไม่พออย่างเงี้ยแล้วมามา มามามวยไทยนี่มันก็
มันมันก็ได้ครับแต่มันก็จะอาจแทนที่จะได้คุณอาจจะเป็นโทษก็ก็ได้แต่อย่างน้อยก็ได้ได้ปรับร่างกายให้มันมีอ่า
ใช่
activity มากขึ้น
อาหารด้วยนะคะ
มีส่วนครับมีส่วนมากเลยก็ต้องดูแลสุขภาพให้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 ครบทุกองค์ประกอบทุกประการเลยก็คือ
ค่ะ
นอนให้อิ่มอ่ากินให้เพียงพอแล้วก็ดูแลสุขภาพถ้าสามอย่างนี้ perfect ได้แล้วมวยไทยมันก็เป็นอ่า basic ที่จะช่วยทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเสริมสร้างกำลังจิตใจให้แข็งแรงด้วย
โอเคค่ะสำหรับคนที่ชอบใช้กำลังอุ้ยไม่ใช่สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายเกี่ยวกับมวยไทยนะคะก็ปรึกษาครูบุญได้นะคะวันนี้เปิ้ลกับครูบุญก็ฝากนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because I love you ค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
เร็วๆนี้ ไทริฟิกข้าวแต๋น ห้ารส แซ่บเว่อร์